พจน์บอกว่ามีชุดทีเด็ดหลวงพ่อพรหมซึ่งก็นานพอสมควรแล้วนะเพราะพี่พจน์บอกว่าเหมือนไม่มีปัญญาหาพระสไตล์รังเทพได้เลยแต่ตอนนี้เขาบอกเขาหาได้เรียกเราไปดูเดี๋ยวพวกเราไปดูกันหน่อย
ครับ อืม ครับ ดูเฉยๆ
เออ
ไม่ซื้อ
แต่ถ้าถูกใจก็ซื้อ
แค่อะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ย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 ใจเย็นพี่พจน์มาห้ามหน่อยเร็ว ใจเย็นจ๊อก เดี๋ยวยังไม่ทันใจนี่เลยนี่ครับเพื่อนๆนี่
นี่ทองคำหมดเนี่ย ชุดกรรมการครับอะไรทองกรรมการอ๋อไม่ทองคำ
องค์นี้จมูกร้อยละอ่าจมูกร้อยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเด้งคมชัดรูปเหมือนใบโพเนี่ยเนื้อนวะโลหะสองโค้ด ก็จะติดมีลุ้งนะมีลุ้งขึ้น
เอ้ยก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกก่อนออกก่อนไม่ฉันรู้นะว่าพี่เล่นพระแบบไหน
ใช่ใช่
เล่นแบบไหนตรงไหมอ่ะ
เพราะว่าตรงมากบางทีมันมันก็เลยเขาเรียกอะไร
หักแข้งหักขาเขา มันอยู่กระดูกกระโต๊ะ
街
ขายได้
花光に乗って街のんびり飛んでく
เป็นรอยอ่ะ เป็นรอย ได้แค่นี้
あの街なびとくりあって開ける浜やす
เปล่าพี่เสก
ヘルマナス
เสกเสกกี่ที่ อันนี้เสกสามที่
テッテッテ
อากาศฟ้า
赤い太陽の
น้ำด้วยสามภพเขาเรียกสามภพ
ために燃えて
เออ
キッキルカッタケンギルカメル
แค่อะไรอ่ะ
こういう星の僕男。
อย่าให้หลุดคอเสกสามภพอ่ะ
โอเค
รอพี่เจ๋
<laughs> นี่นะครับแพทริกสีซองซัวเพื่อนรักผมตั้งแต่ตอนอนุบาลนะฮะ
เสกสามภพอ่ะ
นี่เขาสายเครื่องรางนะฮะ
อย่าให้หลุดจากคอนะมึง
ดูพระนะฮะออกบัตรนะฮะ
พี่ต้องตามเหรียญเก่าพี่ออกมาให้ได้
แต่ก่อนเคยออกบัตรว่าแพทริกสีซองซัวนะฮะเก๋ทุกองค์ออกบัตรเป็นชื่อทิกลังเทพแท้หมดเลย
เหรียญที่ขายพี่อ่ะสามเหรียญน่ะ ไม่รู้กี่บาท เจอเฮียอะไรแม่งซื้อเลยเนี่ย
อ่า อันนี้ถ่ายถ่ายเล่นๆเหรอหรือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าจะไปหาพี่พศอยู่เอาเลยไหม
ไปกันไหม
เอาเลยอ่ะสวัสดีครับมาพบกับผม
สวัสดีครับ
เฉินลังเทพ
แล้วก็
บอยพัทยาครับ
หรือแพทริกสีซองซัว
ตองสัว
<laughs> แล้วก็คุณ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับกำลังโจ้เลยครับนี่กำลังโจ้เลยครับนี่คนนี้คือ
ออกมาที่พ่อออกทีคอนความให้ไม่ดี
เดอะองสุไหงโกรกครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับราชาแห่งกล้องครับที่ร้านเราครับสันกล้องไปไหนหมดโชว์หน่อย
อ่ะ อ่ะ กำลังเพิ่งได้มาใหม่เลย
อันไหนที่แท้มั่ง
แพ้ อ่ะ
<laughs> ชื่อน้องสันลังเทพ
ครับ
เมียเรียก
ให้เดี๋ยวมันก็มา
นี่ครับ
แล้วก็นี่คือ
สวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังรังเทพนะครับแล้วก็นี่ครับเดอะจอกำลังแดกน้ำครับ ขอเดอะร็อกเด
เอ๊ะ
้
คนนี้เขาเจ้าเหรียญนี้
แล้วก็นี่ครับ น้อง
ไม่น้องเจ้าเหรียญนี้
บางภูมิครับ
สองสี่เก้า
สองสี่เก้านะฮะ
เฮ้ยน้องเจ้าเหรียญนี้
จริงป่ะใจเย็นบางภูมิมีคนต่ออยู่
อ่าก็วันนี้นะครับเพื่อนๆ
เท่าไหร่เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบเดี๋ยวคอนเทนต์เฮ้ยหูกันอีกแล้ว
หูกันอีกแล้ว
หูกันอีกแล้วครับ
นี่บาง
ภูมิเริ่มสนใจ ก็วันนี้พี่พล พี่พศบอกว่ามีชุดทีเด็ดหลวงพ่อพรหมซึ่งก็นานพอสมควรแล้วนะเพราะพี่พศบอกว่าเหมือนไม่มีปัญญาหาพระสไตล์รังเทพได้เลยแต่ตอนนี้เขาบอกเขาหาได้เรียกเราไปดูเดี๋ยวพวกเราไปดูกันหน่อย
ครับ อืม ครับ ดูเฉยๆ
เออ
ไม่ซื้อ
แต่ถ้าถูกใจก็ซื้อ
อ่าเดี๋ยวพวกเราไปดูกันเอ๊ะหน้ากากกูไปไหนวะเนี่ย
แต่ เอาไม่ต้องแล้วมั้ง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่โอ่งโอ่งขโมย
ไม่แต่ไอ้นี่ไอ้นี่ก่อนเนี่ยไอ้นี่จะไอ้นี่เนี่ย
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากัน
อ่า
ไปจบอันนี้ก่อน
แต่ผ้า
ให้มันส่องไปก่อนก็ได้
เอ้ยไม่ได้ดิ บางภูมิเดี๋ยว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 ขอให้พี่พลใส่ไปแอคก่อน เฮ้ยนี่เห็นจอไหมเนี่ยนี่เขาล้วงรูใหญ่แล้ว
เอาเอาเอา
อ่า
มาเพื่อนๆเดี๋ยวตามกันมาเลยฮะเดี๋ยวเราไปร้านพี่สุพจน์เลยว่าเราจะได้อะไรกันบ้างไป
อ้าวพี่พศสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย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 ใจเย็นพี่พศมาห้ามหน่อยเร็ว ใจเย็นจ๊อก เดี๋ยวยังไม่ทันใจนี่เลยใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น
โอ้โหไม่ได้เลยโอ้โ
โอ้โห เอา
เล่นอะไรกันมาเนี่ย
ห
พี่
ไม่เจอกันตั้งนาน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีมาชี้มาชี้กันอ่ะใจเย็นใจเย็น
เอาเก้าอี้มานั่งก่อนจ๊อก
พี่นี่ขอโทษนะเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนพี่ไม่ได้ล่ามโซ่หมาไว้แล้วปล่อยโซ่หลุดไอ้เหี้ย
เจอกันไม่ได้เจอกันไม่ได้
แต่
พูดกันแบบโอ้โห
นี่ไม่ได้ให้เจอกันนานนะมันจะไม่ลืมกันบ้างเหรอเรื่องพวกนี้
แต่ผม
เออไม่ลืมกันเลยจริงๆเนี่ย
เจอกันไม่ได้จริงเลยเนี่ยพวกนี้
นี่นี่
เออ
ไม่ได้นี่ตอนนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไมค์หน่อยท่านรัฐมนตรี
แต่แต่ผมโดนแน่ๆ
เออ
พี่อุ๊ดเหยียบตีน
เข้ามาแน่โดนโดนแน่ๆเข้ามาเลย
ก็ก็คือมันอย่างนี้นะ
ท่านรัฐมนตรีเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
อะไรเนี่ย
อ่า
น่
ใจเย็นใจเย็นพี่อุ๊ดอูซี่
ก็ต้องยืนบังไว้ก่อน ต้องมองกันไปได้ต้องบังไว้คนไม่ได้
โอ้ย
คือ
รัฐมนตรีมายืนนี่
โอ้โหยิ่งหนักเลยพี่พี่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 นั่งก่อนจอใจเย็นใจเย็น
บังหน้า ใจเย็นใจเย็น
พี่จะกุมคนของพี่
นี่พี่พศนี่นี่ร่วม
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
นี่ร่วมสองเดือนกว่าสามเดือนได้ละ
สามเดือนละ
คือสามเดือนเนี่ย พี่พศหาพระในสไตล์รังเทพไม่ได้เลย
อืม
หาพระหรือพี่พศไม่ได้เข้า
ก็คือ
เออเข้าแหละแต่ว่าเขาบอกว่าก็โทรถามตลอดมีทีเด็ดอะไรไหมเขาบอกโอ้
อ๋อ
ไม่ไม่ได้เข้าแล้วไปไหนวะเนี่ยนี่คิดตั้งนานนะเนี่ย
เออ
โอเชียนนะเปล่า
คุณหาว่าผมไปไหนเนี่ยรัฐมนตรี
พี่พี่เพิ่งคิดได้เหรอเนี่ย
เพราะว่า
คือมันเงี้ย
อืม
คือสามเดือนประมาณเนี้ยคือหาพระสไตล์หลังเทพไม่ค่อยได้
อืมอืม
คือมันมีอ่ะมันมีมันก็ซื้อได้ซื้อได้ขายนะ
แต่พระพ่อผมก็ได้ซื้อได้ขายตลอด
ใช่ได้ซื้อได้ขายแต่เราดีด้วยดีด้วยแต่เพียงแต่ว่าสไตล์ลังเทพเนี่ย
อืมอืมอืม
สไตล์ลังเทพ
หาไม่ได้
อ่า
ก็วันนี้พอมีก็เลยทักไปบอกเขาลองมาดู
ที่คอนเซ็ปต์
อ่า
สวยไว้ก่อนแท้ไว้ทีหลังพี่เลยหาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเล่นต้องสวยแล้วก็ต้องสุดในสไตล์มึงเห็นหน้านี่แล้วแม่ง
เออ ดูนี่พี่
มองทางอื่นมันได้ไหม
อย่าตอนนี้ตอนนี้
มีมีมีคนเรียกเอ้ยใจเย็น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 โอ้พี่พศพี่พศไม่น่าเริ่มก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น พวกมึงอะไรกันเนี่ยตั้งก่อนใจเย็นๆ
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเจาะ
นี่ตอนนี้เขามีชื่อใหม่นะชื่ออะไรนะ
ก่อน ชื่ออะไรนะ
กล้วยทอดนะ
ไอ้กล้วยทอด
มีมีมีนี่นี่นี่มีคอนเทนต์หนึ่งมีมีคนเขาคอม
อ๋อ เหรอ
ไม่ทำอาหาร
เมนต์มา
เหรอ
อะไรเลย
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู
นั่งแอคอ่า
นี่เขาเขาเขามีคอนเทนต์หนึ่งเขามาชมเดอะจอเดี๋ยวนะ
อ่า อ่า
ชมหรือด่า
นี่ชม
เขาบอกว่า ไอ้แว่นดำตัวนี้แอคชิบหายเห็นแต่ละคลิปแอค
ไอ้แว่นดำตัวนี้ด้วย
ทำกล้วยอะไร
อืม
หล่อมากมั้งกล้วยทอด
อ่าเห็นไหม
นั่งแอคเป็นดาราเลยกล้วย
อ่า กล้วยเห็นไหมกล้วย
เนี่ย
สวัสดีครับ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 
นั่งแอคอ้าว
สวัสดีครับบี
อ่า
ก็คือมันเป็นอย่างนี้ก็คือ
นี่
นี่เขายังมีเรื่องอยู่
เนี่ยเดี๋ยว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 มีไปยั่วเขาเดี๋ยวได้โดนครับพี่
ก็เนี่ยประมาณสามเดือนก็คือแต่พี่พศก็
อืม
สายหลวงพ่อคงก็ยังเอ้ยหลวงพ่อพรหมก็ยังคึกคักอยู่
ไปลงประคงแล้ว
คือคักดีมากดีมากเลย
อ่า ก็ดูจากการประกวดพระเป็นไงล่าสุด
คือหลังจากงานประกวดที่ไอ้ศูนย์ราชการล่าสุดเนี่ยนะ
อ่า
คือมีนักสะสมหน้าใหม่นะบางทีเนี่ยเข้ามาส่งพระหลวงพ่อพรหมเยอะนะบางคนพี่ก็ไม่รู้จักนะแต่เขาแต่เขารู้จักเราบอก
เยอะไหมการประกวด อ่า
เขาเข้ามาทักทายแล้วก็เอาพระมาส่งเยอะมากเลยเขาบอกว่าเขาดูจากคอนเทนต์พี่พี่เฉินกับพี่พศเขาบอกว่าอยากให้มีอย่างเงี้ยบ่อยๆหน่อยบอกว่ามันก็ต้องหาพระสไตล์เขาให้ได้ก่อน
เขาบอกไหมว่าดูจากยูทูบ อ่า ใช่ใช่
หน้าหน้าใหม่สมัยก่อนมีตลอดนี้มีสวยๆนะ
อย่างนี้สวยๆก็มีมี
อ่า ใช่ใช่
อ่า
ผู้หญิงผู้หญิงด้วยผู้หญิงมาเล่นมาสะสมเยอะได้
แต่พี่จะรับเลยนะพี่ไม่ดูพระเลยอ่ะ
ผู้หญิงมานี่เราแท้ก่อน
เอาพี่ไม่ดูเลย
แท้ก่อน
แพ้ก่อนเลย
พี่อะไรอ่ะพี่ดูหน้าเอาแท้แท้แท้
แต่ถ้ามามาแก่ๆไม่หล่อโอเคเลย
โอ้โห ตบไป
เออ
ก็
แต่แต่แต่ดีแต่ดีนะคือนักสะสมหน้าใหม่เข้ามาเยอะมากเลยหลวงพ่อพรหมตั้งแต่งานประกวดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ส่งเยอะนะ
เยอะมากส่งเยอะเลยพระ
พี่
ส่งเยอะนะ
พระร้อยกว่าองค์ร้อยกว่าองค์
งาน งานที่พี่สุดรายการนั้นแค่ครึ่งเดียวนะอยู่ที่เต็มอ่ะ
ร้อยกว่าองค์
อ่า
ใช่สมัยก่อนมีครึ่งหนึ่งเพราะคือตั้งแต่มีรังเทพมาช่วยทำมาช่วยช่วยเผยแผ่บารมี
โหเยอะมาก ครึ่งเดียวนะ
มีผลเยอะไหมพี่
เนี่ยนะ เยอะมาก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 คือคือรังเทพครับเขาสโลแกนเขาว่าเขาเล่นพระสวยอยู่แล้วสวยแบบสวยสุดๆอยู่แล้วตรงนี้ไงตรงเนี้ย
พวกพวกรังเทพเข้ามาเล่นเนี่ย อืม อย่างพวกเรารังเทพเนี่ยคือเราเล่นแล้วเราไม่มีทิ้งไงไม่เหมือนกับว่าขายหมดมือแล้วทิ้งไม่มีสันดานอย่างนั้นนะรังเทพ
ไม่ได้ไม่ได้ น่าใช่
คือผมเล่นอะไรผมก็จะเล่นอยู่ตลอดอยู่อย่างนั้นผมเล่นตั้งแต่หลวงปู่โต๊ะไม่มีราคาที่แบบถูกๆ
ที่ ที่ไม่ทิ้งเพราะอะไรเช่ามาแพงทิ้งไม่ได้
ไม่ก็จริงไงที่เขาเช่ามาแพงทิ้งไม่ได้เพราะอะไรนี่พี่กำลังจะพูดนะเพราะอะไรไหมก็เพราะเขารักก่อนไงเ
ใช่ ใช่
ถูกศรัทธาก่อน
ขาศรัทธาก่อนแล้วเขารักก่อนแล้วเขาเช่าเก็บได้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรเหมือนพี่พี่ซื้อพ่อพรมมาเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อมาต้องผ่านมือเลยแต่พี่ไม่เป็นไรผมรักผมซื้อไว้ก่อนได้
ใช่ อ่า อืม
ผมหมดเงินผมก็หยุดซื้อพี่ไม่ได้มีเงินเยอะแต่เพียงแต่ว่าถ้าพระพี่มีไม่น้อย
ครับ อืมแต่ว่าวันนี้พี่เห็นพี่บอกว่ามีทีเด็ดสไตล์ลังเทพ
พี่คิดแบบนี้ มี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 
ยังไงขอชมหน่อยพี่วันนี้มาผมเก็บถาดก่อนดีกว่ากลัวเดี๋ยวเอามาฟางกันเฟี้ยงกันอยู่ในนี้
มา เลือกเลยเลือกเลย ไอ้รู้หยิบไปได้พระอยู่ไหนมึงให้ไปหยิบพระให้หยิบพระเมื่อได้ให้พวกมึงมองหน้ากัน
เออ เฮ้ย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 นั่งก่อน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 เดี๋ยวดูขอดูพระก่อนเดี๋ยวพระกระจายนี่นี่มองกันที่สักคู่นี้นี่นะคู่นี้นี่เจอกันเมื่อไหร่นี่เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะพี่พจน์นะ
เดี๋ยวนั่งก่อน เออ อืม
นี่ถ้ามีไม้จิ้มฟันแม่งทิ่มกันตาย
อ่ะอ่ะอันนี้ดู
แห
โอ้โห
อันนี้ชุดกรรมการ
ตรงนี้นะฮะนี่ครับเพื่อน
ชุดกรรมการ
นี่ทองคำหมดเนี่ย
ๆนี่
ชุดกรรมการครับกระไหลทองกรรมการ
อ๋อไม่ทองคำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ก็จะมีมีโล่ใหญ่กระไหลทองสององค์นะฮะแล้วก็จะมีเหรียญสชนะฮะสามองค์แล้วก็จะมีเหรียญมหาลาภสององค์แล้วนี่ก็จะมีอันนี้หลวงปู่โต๊ะนะฮะ
สาม
อ่าต้องมีโต๊ะด้วย
เป็น อ่ารูปเหมือนใบโพเนื้อนวโลหะนะฮะอันนี้กี่โค้ดนะพี่พศ
อันนี้ต้องทีเด็ดไงถ้าสำหรับของเฉินรังเทพต้องสวยและทีเด็ดด้วยสองโค้ชครับ
ทีเด็ดเลยเหรอ อ๋อสองโค้ดเลยอันนี้พิเศษนะ
พี่ตอกเองหรือเปล่า
อ่า
นั่นรัฐมนตรีก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนหนักถ้าพูดอย่างนี้โดนหนักโดน
อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าถาดเนี้ยผมเฉินลังเทศจะซื้อได้สักกี่องค์นะฮะเพราะว่า
โดนหนัก โดนหนัก บอกไว้ก่อน
ถ้าพี่พศคัดมาเนี่ยก็แสดงว่ามันจะต้องมีคิดว่า
ใช่
ในสไตล์ลังเทพ
มันต้องมีโดนต้องมีโดนแต่สไตล์เขาสององค์สามองค์ต้องมีโดน
อ่า อ่าโอเคโล่ก็สวยอยู่ แต่ว่ายังติดพวกติดน้อยก็ตอนนี้นะเพื่อนๆผมก็คัดเลือกได้นะฮะจากทั้งหมดในกี่องค์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจากทั้งหมดแปดองค์นะฮะตอนนี้ผมคัดเลือกได้สามองค์นะฮะก็คือจะมีตอนนี้ จะมีเหรียญมหาลาภนะฮะบล็อกเม็ดงานะฮะนิยมแล้วก็มีเหรียญสชสชคัดได้เหรียญเดียวเองเพราะว่าผมจะต้องคัดที่มีเส้นหน้าผากสามเส้นเท่านั้น
อือฮึ
อ่าแล้วก็จะมีอ่า เขาเรียกว่ารูปเหมือนใบโพเนื้อนวโลหะอันนี้พิเศษสองโค้ดหลวงปู่โต๊ะนะฮะตอนนี้คัดได้สามองค์นะฮะ
เรื่องเยอะนะ
ก็คืออย่างสามองค์เนี้ย
เป็นผมนี่ผมไล่ไปแล้ว
อ่า
อืม
อย่างเนี้ยสามองค์เนี่ยความสวยงามคือ
พี่ใจยังได้อะไร
อืม
อย่างองค์เนี้ยจมูกร้อยละอ่าจมูกร้อยแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเด้งคมชัดนะฮะแล้วก็ ตัวหนังสือไม่มีบี้แบนแล้วก็ขอบเนี่ยตัดตัดเรียบร้อยเพราะมันมีอยู่องค์หนึ่งอะผมเกือบซื้อพี่พศแล้วแต่ว่าขอบข้างๆด้านหลังอะเขาเหมือนกับว่าเขาตัดแล้วมันเหมือนมันมันมันไม่เรียบร้อยแต่องค์นั้นสวยจัดจริงๆ
อืม
เราก็ไม่ซื้อหรอกอย่างนั้นเราก็ไม่เอา
แต่เสียดาย ไม่โดนแต่พี่พศเขาก็ขายได้นะเหรียญหนึ่งแสนกว่าอ่า
เรื่องเยอะเลยพี่
ใช่
เรื่องเยอะไหม
ส่วนส่วนเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเลี่ยมเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่าซึ่งอันนี้ก็จะมีเส้นหน้าผากสามเส้นนะฮะแล้วก็ผิวเนี่ยจะออกอมน้ำทองเลยทั้งหน้าหลัง นะนะฮะแล้วก็ส่วนอันเนี้ย รูปเหมือนใบโพเนี่ยเนื้อนวะโลหะสองโค้ด ก็จะติดมีลุ้งนะมีลุ้งขึ้น แล้วก็จะมีค่าแป้ง
สวยไหมเนี่ยสวยเห็นไหม
นะฮะ เนื้อนวะ
มีหน้าผากเห็นปะดูจมูกดิ
นี่ก็จะเข้มข้น
อืม
อ่า
ยากครับ มันมันมันออกมาใหม่ชุดนั้นดีมากนะว่าครับ
<coughs> อ่ะพี่พศ คัดได้ทั้งหมดสามองค์พี่พศ
อืม
ก็พี่พศเปิดราคาสามองค์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกก่อนอ่า
ไหน เดี๋ยวก่อนนะ มัน
เปิดเปิดถูกไม่ซื้อนะ
อ่า
เปิดถูกไม่ซื้อนะ
อืม
อ่าโอเคสามองค์นี้พี่พศมีราคายังไงมั่ง
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเอาสามองค์ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เฉลี่ยทุนแป๊บเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
ครับพี่ อ่า อืมได้ได้ได้
คือคิดเลขคือคิดเลข
เพราะว่าคิดแป๊บนึงไม่ต้องไม่ต้องอยู่ในสมองอยู่ในสมองอยู่ในสมอง
อ่า
บังอยู่ในสมองเลยไหมครับพี่
อยู่ในสมอง
อ่า
อยู่ในสมองแล้วอันนี้อันนี้บล็อกนิยมไอ้นี่อันไหนเหรียญนิยมใช่ไหม
<laughs> อันนี้เม็ดงานิยม
อ๋อนี่ไม่เม็ดงาใช่ไหม
อ่า
เอางี้แล้วกันนะอ่า
ครับผม
เม็ดงานี่พี่เอา
อืม
ถูกไม่ซื้อนะพี่
อ่า
เอา
ถูกไม่ซื้อนะอ๋อ
เอาสิบเอ็ดแล้วกันนะ
อ่า
ขอสิบเอ็ดแล้วกันนะอันนี้ขอแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งอ่าอ่าอ่า
อสชพี่เอาสองหมื่นแปด
ถูกไปเปล่า
อ่าสองหมื่นแปดอ่า
อ่ะฮะ
อ๋อ
แล้วอันนี้
แล้วก็ อันนี้ปู่โต๊ะอันนี้มันสองโค้ดอะนะมันไม่ให้โค้ดเดียวนะ
อ่า
พี่ตอกเองอ่ะ
คือคือถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะถ้าเป็นลักษณะทั่วๆไปอ่าโค้ดเดียวอาจจะเล่นกันอยู่ประมาณหมื่นปลายๆแต่ว่าถ้าสวยจะจัดสองหมื่นกว่าถึงทะลุสามหมื่น
บ้า อืม อืม ใช่ เนี่ยเนี่ยดูอันเนี้ยเชิญดูอันนี้นะ
อ่า ครับ
มันเหมือนพ่อผมนะอันนี้หล่อระฆังใหญ่ที่เคยลงไปในกลุ่มให้ดูนะ
อ่า
ถ้าโค้ดเดียวก็สองแสนสองแสนกว่านี่สองโค้ดพิเศษซื้อมาสามแสน
อ่า อ๋อ
ซื้อมาสามแสน
อันนี้หายากนะเป็นเนื้ออะไรพี่พศ
หายากมันเป็นเนื้อทองระฆังนะเป็นโลหะเก่าเลยระฆังเก่าเลยปีสองพันห้าร้อยสิบสองอันนี้สองโค้ดนะ
อ่านี่หายากนะ นี่นะเดเนี่ย อืม
นี่ถ้าเราเช่าให้จอ
หายากนะ
สองโค้ดนะ
ใส่นะ
ซื้อมาสามแสนครับ
เอาง่ายๆอ่ะรุ่นนี้เฮีย
ซื้อมาสามแสน
เท่าไหร่นะ
อ่า
ครับ
คืน
เฮียเซียวันหนังยังมีเลย
ใช่
อ่า
ไม่ซื้อ
ของเฮของเฮเซียพิเศษนะเฮเซียมีลงยาด้วย
อ่าอันนั้นอันนั้น
ไม่เอา
อันนี้ซื้อมาซื้อมาสามแสนเพราะมีสองโค้ดไง
หายาก
เปล่าตอนแรกจะซื้อให้จอพอเห็น
ชอบ
อ่า
ราคาเก็บ
อ่าฮะ
นี่ไงจอห้อยเนี่ย
อันนี้อันนี้สร้างแค่ร้อยแปดสิบองค์
หล่อเลย อืม
นี่ใส่
แต่แต่พิธีดีนะพิธีหนึ่งสองสองห้านะ
อ่าเป็นเนื้อทองระฆังนะ
เป็นพระหล่อด้วย
อันนี้ถือว่าถือว่าอ้าวเปลี่ยนเลยอ่ะ
อ่าอ่า เป็นเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แอคไว้ก่อน
อืม
อ่าเอาไว้ก่อน
ก็อันนี้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวลาเวลามันชี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เวลามันชี้กันทีต้องค่อยๆผวา
อ่า
ไม่ได้เว้ย
เอ
ใจเย็นใจเย็นพี่อุ๊ด
ไม่ได้เว้ย
้ยไม่ได้เว้ย
นี่นะฮะ
ไม่ได้เว้ย
เนื้อทองระฆังนะครับเพื่อนๆอ่า
อืมอายุ
ไม่ได้เว้ย
ไอ้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้เจอกันไม่ได้
โอ้
อ่าพี่พศเก็บก่อน
พวกนี้เจอกันไม่ได้อันนี้เก็บก่อน
ก็คืออันนี้หนึ่งแสนหนึ่งแล้วก็อันนี้สองหมื่นแปดอันนี้พี่พศตีเท่าไหร่ครับสองโค้ด
ใช่ ใช่ อันนี้เอาสามสิบแปดแล้วกัน
สามหมื่นแปด
พี่คือพี่เป็นคนชอบเลขแปดนะ
คือถ้าถ้าสองโค้ดราคา
โค้ดเดียวเท่าไหร่
โค้ดเดียวเนี่ยหมื่นปลายๆ
หมื่นแปดถึงสองหมื่น
อ่า
สวยๆจะจัดสองหมื่นกว่าแต่บางองค์สามหมื่นก็มีถ้าสวยจัดจริงๆลุ้งๆขึ้น
อ่า อ่า อืม
แต่รุ่นนี้ราคากลางก็อยู่ที่สตาร์ทที่สองหมื่นกว่าอยู่แล้ว
อืม
ประมาณนั้น
แต่สวยจะจัดก็คือสามหมื่นกว่าแต่ว่าไอ้องค์แชมป์แชมป์ผมเคยเห็นขายไปเกือบห้าหมื่น
อืม
อ่าแต่องค์นี้ก็ก็ก็โอเคก็แชมป์
แต่สองโค้ดพี่พศต่อไมโค้ดนะ
อ่าฮะ
อ่า
จะบ้าเหรอ ท่านรัฐมนตรี
อ่าพี่พศครับ สามองค์นี้เป็นเท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าเป็นเท่าไหร่
อันนี้ขอแสนหนึ่งนะอันนี้อันนี้สองหมื่นแปด
อ้าวคือเลขอ้าวอ่าเดี๋ยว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 
อ่ะเครื่องมาท่านรัฐมนตรี
พี่ไม่ พี่ไม่เตรียมเลยอ่ะ
อ่า
คือเราเราคือทำเนี่ยคือเราทำเรื่องจริงหมดนะ
อ่า
อ่ะ
คือพี่ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรพวกนั้นนะก็จะซื้อก็ซื้อจริง
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับอ่ะอันนี้
แสนหนึ่ง
อันนี้แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะ
บวก
อันนี้สองหมื่นแปด
สองหมื่น
อ่า
อ่าสชสองหมื่นแปดนะอันนี้สาม
แปด บวก
อ่าสามหมื่นแปด
หมื่นแปด
บวกสามหมื่นแปด เนี่ย
อ่า
แสนเจ็ดหก
แสนเจ็ดหกคือชุดนี้ค่อนข้างถูกใจแต่ยังไงอ่ะเราก็รู้จักกันมานานพี่พศ
อืม อืม นั่นไงว่าแล้ว
ยังไงก็ต้องขอต่อสักนิดหนึ่ง
มันพ่อค้าพี่
เออเฮ้ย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 
เฮ้ ยก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 
ออกก่อนออกก่อนต่อก็ไม่ได้เจอก็ไม่ได้
จอใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่อุ๊ด
ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
นั่งก่อน
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ต่อนิดเดียวต่อนิดเดียวพี่อุ๊ด
ใจเย็นไว้เขาต่อนนิดเดียวต่อนนิดเดียว
ใจเย็นนิดเดียวนิดเดียวคือชุดนี้
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยว
ขายได้
ชุดนี้ถูกใจแล้ว
อือฮึ
มันแสนเจ็ดหกใช่ไหมพี่พศผมขอแค่แสนเจ็ดพอ
อือฮึอือฮึ
ถูกใจละ
อืม
อืมถูกใจละ
สำหรับน้อง
อ่า
เหมือนกับมาช่วยพี่เผยแผ่บารมีหลวงพ่อพรหมนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพี่เหมือนกับเหนื่อยมาคนเดียวตลอด
อ่า ใช่ไหม
เหนื่อยมาตลอดเพราะตั้งแต่เฉินเข้ามาเนี่ยมันทำให้พี่มีกำลังใจกลับมาเล่นนะเพราะว่าเฉินรู้นะว่าพี่เล่นพระแบบไหน
อ่า ใช่ใช่
เล่นแบบไหนอะตรงไหมอะ
เพราะว่าตรงมากบางทีมันมันก็เลยเขาเรียกอะไร
ขัดแข้งขัดขาเขาความตรงอะเพราะความตรงกับพี่พี่เน้นความถูกต้องพี่ไม่เน้นความถูกใจใคร
อ่าใช่แต่ว่า
ที่ตรงอย่างเดียวไม่มีคดเลยนะตรง
อืม อ่า
อืมท่าน
แต่ว่าตัวผมแล้วก็กลุ่มรังเทพพวกเราเนี่ยที่เข้ามาเล่นเนี่ย
อืม อืม
ก็ถ้าในมุมมองพี่พจน์เนี่ยเพิ่มกระแสในสายของพระพรหมเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าถามพี่นะคือสายหลวงพ่อพรหมไม่ใช่มีพี่คนเดียว
อืม
มีอีกหลายๆคนนะเก่งๆก็มีนะคนเก่งเยอะนะสายเนี้ยนะ
ครับ อืม ฮะ
แต่เพียงแต่ว่า คือการเล่นพระสำหรับพี่เนี่ยพี่ว่าพี่สะอาดพอสมควร
อืม
ใสๆพี่เล่นใสๆ
เฮ้ยใจเย็นจ๊อ <laughs> นี่มันจะเล่นอะไรดิงหนังสติ๊กกันแล้วเนี่ยพี่
พี่สะอาด
ใสๆนะพี่
เออ
พี่พี่อาบน้ำบ่อย
พี่เล่นพระใสๆเลยนะใสๆเลยพี่
พี่
อ่า
เล่น
อาบน้ำบ่อย
ใช่
คือ ประมาณว่าตั้งแต่เฉินเข้ามาเนี่ยนะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่นะ ตัวเลขที่ดีมากๆกระแสนะ
คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเล่นใช่ไหมพี่
คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาดูจากงานประกวดได้ทั้งผู้หญิงก็มีนะ
อ่ะเอา
ใช่ใช่
ผู้หญิงก็มี
อีกแล้ว
ผู้หญิงอีกแล้ว
ผู้หญิงเยอะมาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่า
เรื่องจริงอันนี้
อ่
อ๋อจริงจ
เรื่องจริง
า
ริงจริงเห็นแล้วครับ
เรื่องจริงเรื่องจริง
นี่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 ได้ข่าวว่าพี่แอนตอนนี้เขาก็ทำแคบหมูขายด้วย
คนจีนเนี่ย
ใช่เออขายแค่หมูได้ประชาสัมพันธ์
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
แล้วก็แล้วก็มีน้ำพริกกากหมูด้วย
ใจเย็นๆครับไม่นะพี่กับขอโทษครับของดีต้องรอครับไม่ใช่มาแล้วซื้อ่ได้ทุกคน
นี
แล้วน้ำพริกมีน้ำพริกด้วยน้ำพริกอ่ะเห็นน้ำพริกอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เห็นเห็นวันนั้นที่เราเคยรีวิวให้
มี เออ
น้ำพริกไม่มีอ่ะมีสักหน่อยเหลือไหมครับ
แต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคือของอ่ะของดีเนี่ยไม่ใช่มาปุ๊บแล้วคุณจะซื้อได้เลยของเขาขายดีต้องรอต้องสั่งออเดอร์
แต่เนี้ยก็อย่างอย่างวันเนี้ยเพื่อนๆดูพระเนี่ยพี่พศเขาก็คิดว่ามีสไตล์รังเทพเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่สวยนะนี่ก็สวยนะ
นี่ก็สวยแล้วนะแต่ว่ารังเทพมันต้องสุด
ใช่ใช่ เข้าใจเข้าใจใช่
คือคือพระ
มันเรื่องเยอะ
อ่าใช่เนี่ยยังคัดได้สามองค์
นะฮะนี่ขนาดเยอะแยะนะนี่ชุดก่อนเนี่ยสามสิบกว่าองค์เนี่ยขายหมดแล้วนะที่เฉินคัดได้สิบกว่าเหรียญนะ
แต่ว่า อ่า เอางี้พี่ตอนที่ผมเข้ามาเล่นสายหลวงพ่อพรหมอ่ะ
เออ อ่า
ตอนนั้นเหรียญสชอ่ะเหรียญยังอยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆสวยจะ
หมื่นกว่าบาท หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้า
อ่าสวยจะจัดก็ไม่ถึงสองหมื่น
หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้า
ตอนนี้พี่ต้องมารับประกาศรับซื้อเหรียญละสองหมื่นขึ้น
คือเดี๋ยวก่อนนะคือซื้อจริงๆนะ
อ่า
ท่านใดมีเอามาขายได้แต่ขอให้เข้าหลักเกณฑ์สำหรับพี่นะ
ใช่
ถึงไม่ต้องเข้าหลักเกณฑ์ของรังเทพแต่เข้าหลักเกณฑ์พี่พอ
ใช่
เส้นหน้าผากติดมียาขัดติดผิวพรรณเดิมๆ
อ่า
สองหมื่นผมสตาร์ทให้เอามาขายได้เลยเอามาขายได้
อ่าใช่ คนอื่นซื้อไม่ถึงก็ไม่ต้องเอาไปขายคนนั้นอ่า
ไม่รู้ไม่รู้คนอื่นจะซื้อไงช่างเขาแต่พี่ซื้อเพื่อพยุงราคาหลวงพ่อ
อืมอืม
พี่พร้อมตลอดอยู่แล้วพี่ดูพระพี่เยอะแยะเนี่ยขายไม่ได้นะ
ครับ แต่ เอฟซีที่ดูจาก
เห็นไหม เยอะ
ช่อง YouTube เนี่ยพี่พศบอกวันนั้นที่ว่าโดนไปสองล้านแล้วก็มีเล่าเรื่องของอาลุงลุงคนนั้นให้ฟังหน่อย
พี่
ที่ที่ลุงคนนั้นที่พี่เล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะมาหาพี่
อ๋อโอเคโอเคนี่โอ้โหนะยังประทับใจสองวันนะสองวันติดเลยมีอีกมีคนนึงแต่ไม่ได้ลง
เล่าให้ฟัง อ่า เปิดรูปเปิดรูปหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับดินี่อยู่นี่
หาหน่อยอ้าวโทรศัพท์พี่เหรอเปิดให้ดูว่ามีหลักฐาน
นี่
อันนี้ต่อยังไง
จริงๆแล้วลุงคนนี้นะเขาแต่งต่อ
ต่อยัง
ต่อแล้วเดี๋ยวโอนเดี๋ยว
เท่าไหร่
อ่าแสนเจ็ด อ่าพี่พี่พี่โอนให้ครับ
ลบ
เฮ้ยพี่มีเงินสด
ลบก่อน
แสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็ด
ป่ะเมื่อกี้เราเพิ่งขายพระ
มีมีครับมีครับ
แสนเจ็ดแสนเจ็ด
แต่เจ็ด
อือ
อ่า
พี่ให้เหรอ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ทำไมไม่ปรับเป็นแสน
อ่า
โอ้น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
รวย
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
ก็อันนี้นะครับจบสามองค์นะครับเพื่อนๆนี่
แสนเจ็ด
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แสนเจ็ดนะ
อ่าที่ยอด
อุ้ย
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับผมนะฮะ แล้วก็อ๋อนี่ไงเราเอาอันนี้เดี๋ยวพี่นับนับออกมาสี่หมื่น เอ้ยนับออกมาสามหมื่นพูดผิด ให้เขาไปเออ
หนึ่งแสนนะครับ
หนึ่งแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปก่อน
อ่านี่แผนกนับอันนี้
อ่าเอาออกมาสามหมื่น
หนึ่งแสนแล้วกันนะ เดี๋ยวเอารูปคุณลุงคนนั้นที่มาหานะ มันมีไหมมีรูปแบบโทรศัพท์พี่มีรูปเฉยให้รูปใจใจทั้งนั้นนะหน้าเฟซพี่ นี่นี่ไงลุงนี่ไงคุณลุงนี่นี่คุณลุง
อ่าอ่าเด
นี่คุณลุง
นี่มา
อ่ะฮะ
เด
ดูเลย
เนี่ยคุณลุงนี้คนนี้เขาเป็นยังไง
แกมาจาก YouTube คือมาอย่างนี้เดี๋ยว
แล้วเขาแต่งตัวปอนมากเลยนะเนี่ยเนี่ย
ขาสั้น
อ่าอ่ะพี่พี่พจน์เล่าให้ฟังหน่อย
คือแกมานะคือแกมารอบเช้าแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแกไม่เจอพี่ใช่ไหมไม่เจอใครที่ร้านแกก็ไปเดินทั่วๆไปนะไปตรงร้านกาแฟไปอีกโซนหนึ่งอะนะ
อืม อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
เฮ้ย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 
แล้วก็
อ่า
เฮ้ย
แล้วก็ไปเจอ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
แล้วก็ไปเจอ
โอ้โหมึงนี่เนียน
คนนะนะ
อ่า
มากเลย
จะพาไปว่าบอกไม่ต้องไปรอหรอกครับร้านคุณสุพจน์เนี่ยร้านนี้ขายผ้าแพง
อ่า
เดี๋ยวผมพาไปอีกร้านหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าที่
นะอันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อนะเราพูดได้นะ
บอกร้านสุพจน์ขายพระแพงอีกร้านหนึ่งขายพระพิวป่ะ
อ่ะ ไปบอกร้านสุพจน์ขายไปเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้ดีกว่าถูกกว่า
อ่าอ่าอ่า
ลุงบอกว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมตั้งใจมาหาคุณสุพจน์เพราะว่าผมดูจาก
อ่า
YouTube ของเขามาแต่บอกบอกว่าแฟนผมให้ซื้อเฉพาะที่นี่ร้านนี้ร้านเดียว
อ่า อืมนี่
นะนี่นี่คุณลุงคนนี้นะคนนี้คนนั้น
ลุงคนนี้หน้าตาใจดีเลยนะ
หน้าตาจะดีมากเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าเบื้องหลังนี่คือใครนะ
อ่า
อ่าแล้วแกก็กลับไปมาหารอบที่สองอ่ะมาถึงบ่ายสามใช่ไหมพี่กำลังกินข้าวอยู่พอดี
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
บอกคุณลุงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกว่าเชิญครับเชิญครับแล้วแกก็บอกคุณสุพจน์ครับผมอยากได้หลวงพ่อพรหมไว้บูชาครับคุณสุพจน์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
อ่าพี่ก็เอาเนี่ยเอาพวกเนี้ยตอนนั้นมีอยู่เหรียญหนึ่งเหรียญเหรียญโลที่มีสวยๆที่พี่ไปทำตลับเพชรเอาไว้
อ่า อ่าพี่พลพี่พลเปิดให้เขาดูอ่า
แกก็บอกเอานี่เหรียญหนึ่งเอานี่เหรียญหนึ่งบอกคุณสุพจน์คิดราคาพิเศษเท่าไหร่นะผมไม่ชอบต่อ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่กล้าใช่ไหมเราก็เปิดแบบราคาพอมีกำไรนิดหน่อยอะนะ
อ่า อืมอืมอืม
พอซื้อไปสองเหรียญเสร็จปุ๊บก็ เข้าห้องน้ำพี่เดินเข้าห้องน้ำพอดีเจออุ๊ด
อ่า
บอกว่าผมมาแล้วเนี่ยผมว่าผมซื้อน้อยไปหน่อยสององค์
อ่า
เพราะว่ามาสองรอบไม่เจออยากได้อีกองค์หนึ่งช่วยให้เลือกให้หน่อย
อ่า อ่าอ่า
วันนั้นแกมาซื้อไปสามชิ้นเลย
ก็ซื้อไปหลายแสน
มหาลาภกระไหลทองซื้อโล่ใหญ่กระไหลทองตลับเพชรแกซื้อไปแสนสี่นะตลับเพชรนะแสนสี่มหาลาภแกซื้อไปเหรียญหนึ่งแสนสองเปล่าๆนะ
อ่า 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 อ่า
แล้วก็เตารีดกระกัวกระไหลทองแกซื้อไปเจ็ดหมื่นห้า
แล้ว พี่ถามไหมทำไมต้องกับพี่สุพจน์
ก็ถามว่าทำไมทำไมคุณลุงร้านก็มีเยอะแยะบอกว่าลุงบอกว่าดูจาก YouTube กับคุณป้าคุณป้าบอกว่าถ้าอยากจะซื้อหลวงพ่อผมให้มาซื้อที่เฉินรังเทพกับซื้อที่ร้านสุพจน์เท่านั้น
อ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เพราะว่าก็ต้องก็ต้องก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะทุกวันนี้เลยนะ
ไปร้านนั้นมันโคตรแพง
อ่า
คือที่ให้เครดิต
แล้วลูกค้าจาก YouTube
อ่ะฮะ
ที่ว่าดู YouTube แล้วมาซื้อกับพี่
อ่ะฮะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบถึงเก้าสิบ
ตอนนี้ใช่ไหม วันนั้นเห็นที่ว่ามีที่ว่าผมมาที่ร้านอะแล้วมีเงินกองอยู่ประมาณสามล้านอะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะใช่
วันนั้นวันนั้นก็พี่ก็บอกเนี่ยลูกค้าจาก YouTube
วันนั้นแกมาจาก YouTube มาจาก YouTube
อ่า
มาจาก YouTube
ร้านร้านพุทธเจนนี้ร้านเราใจเจนหนึ่ง
ใช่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 
ไม่ซื้อลูกค้าเรา
แต่แต่คุณลุงวันนี้แกตอนหลังแกก็มาบอกว่าแกมีโรงแรมให้เช่าอยู่แถวๆบางลำพู
อ่า
วัดบวรอ่ะแกมีแกมีโรงแรมเป็นเกสต์เฮาส์
อ่าอ่าอ่า อืมถ้าคุณลุงดูอยู่ก็จะได้รู้แล้วว่าพี่สุพจน์เนี่ยพูดถึงคุณลุงด้วย
นะคุณลุงจะได้รู้ คุณลุงทำโรงแรมเบเกอรี่
คุณลุงทำ
คุณลุงทำอ
เบเกอรี่แล้วก็ไปื
ม
มีมีเอ่อเกสต์เฮาส์มีตึกอย่างนะ
อ่า
ห้าชั้นแถวนั้นอ่ะ
อ๋อ
จะดูแก
ให้ให้เช่าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
และแกแต่งตัวธรรมดาเนี่ย
แล้วเงินอยู่ไหนวะจ๊อ
สี่ห้องอ่ะตึกสี่ห้องอ่ะ
เอาเงินเงินไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เก็บเงินไปแล้ว
เฮ้ยจ๊อ
อ่ะไอ้จ๊อ
ไอ้จ๊อ
ไอ้เลว
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อื
โอ้มึงมึงนี่นะ
ม อืม
นี่กะซุ่มเลยได้เดือนนึงแปดแสนแล้วไม่พอเนี่ย
อืม
นี่นี่
เอ๊
ไอ้
แล้ว
เอ
เดี๋ยว
นี่นี
อันนั้นแสนหนึ่งนะพี่พศอันนี้เจ็ดหมื่น
่ นับยัง
ไหว้เดี๋ยวนี้นะนี่เงินในหลวงพระมหากษัตริย์ไหว้นี่พี่ทำโยนมาเมื่อกี้นะขอมาด้วยเออ่
นี
อย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอขอขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์ขาดเดี๋ยวแบงค์มันจะขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้จบกันแล้วเอางี้พี่พศพี่พศบอกให้พี่อู๊ดกับจอเนี่ยจับมือหน่อยเถอะจะกัดกันทั้งวันเลย
ฮะ ไม่มีทาง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่มีทางเห็นไหม ไม่มีอันนี้ไม่คุยด้วย
โอ้
แต่แต่เดี๋ยวพอหมดงานนะ
อ่า
เวลาเราจะใช้งานมันนะไอ้เฉินก็หายจ้อไม่เจอพี่ก็หาอุ้ยไม่เจอแม่งไปนั่งกินเหล้าหลังวัดบัวขวัญ
แต่
ไปนั่งนู่นหลังวัดบัวขวัญถึงเวลาเราไปแบกมันกลับ
แต่เดี๋ยว เงิน เงินในนู่นเอาคืนมาแล้วนะ
อ่า
ทีนี้อยู่กับเด็กของพี่นะ
อ่างั้นอยู่กับเด็กของพี่นะจะอมอะไรไม่เกี่ยวแล้วนะนี่นะ
เอาเอา
ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวอันนี้ไว้ใจได้
อยู่ตรงนั้นนะ
เอาไว้ใจได้
อ่า อ่า
ให้ไปสองแสนเดี๋ยวมาให้พี่แสนห้า
อ่ะ
ไว้ใจได้
ก็วันนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามองค์ในราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะแล้วก็ยังไงนะพี่พศพี่พศจะฝากอะไร
ก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากไว้นิดนึง คือก็มีหลายๆท่านคนใหม่นะน้องๆนักสะสมหน้าใหม่ก็มาถามว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยพุทธคุณเนี่ยดีทางด้านไหนเหมือนปุโตะไหมเหมือนอะไรไหมยังไงคือโดยส่วนตัวพี่ก็เหมือนกับว่าเข้าที่สัมผัสมานะก็ประสบการณ์ก็คือ
อืม ครับผม อ่ะ อืม อืม
เมตตาค้าขายมากกว่าบางคนอาจจะคิดว่าเป็นพระเหนียวพระอะไรนะจริงๆมัน
อืม ส่วนตัวผมนะผมว่าครบเครื่อง
พี่คิดว่าพระเมตตาค้าขายแล้วก็ครบเครื่องแต่
อืม
โดยส่วนตัวพี่ที่คิดนะพระเกจิทุกองค์อะ
ครับ
ที่ว่าปลุกเสกวัตถุมงคลอะเขาไม่อยากให้ใครไปทะเลาะกันไปรบราฆ่าฟันหรอก
ครับ
อืมใช่ใช่
แต่เพียงแต่ว่าพุทธคุณครอบมาทุกอย่างแคล้วคลาดพี่
ใช่
ครับ
ก็มีค้าขายเมตตา
หนังสือเขียนว่าอะไรอ่า
ดีหมด ห้ามไม่ได้ค่าลงให้หมดทุกอย่าง
อ่า
ลงไม่ได้อย่างเดียวคือปากคนการอิจฉาการคนอิจฉาริษยาไม่ได้เนี่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ยตรงเนี้ย
นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อพรหมท่านพูดเอง
ฟังแล้วมัน นี่ใช่ใช่หลวงพ่อพูดเองแล้วก็
ใช่ครับ
ถ้าถามนักเล่นรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครูบาอาจารย์นะ
อืม
เคยบอกว่าแม้กระทั่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเอง
อ่า ครับผม
น่าจะเอากฐินนะ
อ่า
หรือพระป่าเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดไม่แน่ไม่กฐินก็พระป่าเนี่ยไปทอดที่วัดช่องแคถึงสองครั้งหลวงปู่โต๊ะนะครับ
อืม ผมเคยอ่านประวัติว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเหมือนเขาอยากจะได้เขาเรียกศึกษาวิชากับหลวงพ่อพรหมนะเหมือนแลกเปลี่ยนวิชาดีกว่าประมาณนั้นนะ
หลวงปู่โต๊ะนะ อือฮึ ใช่ ใช่ใช่ ถ้าถามคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะพูดให้ฟังชัดเจนเลย
อ๋อแต่มีเรื่องกฐินเนี่ยคือไปสองรอบเลย
ครูบาอาจารย์ สองครั้งหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะไปพาไปใช่ครับใช่ใช่ใช่ทำไมอะพระเกจิอาจารย์ทุกองค์อะมีตำแหน่ง
เพื่อที่จะได้มาเจอ อืม
พระครูนู่นพระประหลัดนู่นพระมหานู่นนี่ทำไมหลวงพ่อผมไม่มีตำแหน่งอะไรเลย
อ่าอ่า อ่า อืมไม่รับ
ท่านไม่รับ
อ่า
ท่านวิปัสสนาขึ้นเขาขึ้นอะไรเงียบๆเพราะงั้นถ้าพระสมัยก่อนเนี่ยถ้าจิตนิ่งเนี่ยเชื่อว่าทำวัตถุมงคลอะไรทุกอย่างมาเนี่ยเข้มขัง
ใช่ใช่ เพราะว่าหลวงหลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านชอบธุดงค์ไม่ใช่ธุดงค์ไปถึงพม่า
พม่าพม่าไปพม่าเจดีย์เดินเดินไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยแล้วมันคิดถึงการเดินป่าสมัยก่อนอ่ะพวกไงสัตว์ร้ายอะไรพวกนี้นะ
เดินน่ะไปพม่านะเพื่อนๆใช่ใช่
หลวงพ่อก็เดินกลับมาได้แล้วก็หลายท่านก็บอกว่าเอ้หลวงพ่อพรหมเนี่ยคนสำหรับน้องใหม่ๆนะแต่ถ้าเกิดคนที่รู้ข้อมูลรู้ประวัติแล้วอันนี้ถือว่าฟังไปพร้อมกัน
อืม ครับ อืมอืม
สำหรับคนรุ่นใหม่นี่ยังไม่รู้ คิดว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมจริงๆไม่ใช่นะครับ
ใช่ใช่เป็น
ผมไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
สหธรรมิกกัน
อ๋อ
สาธมิกก็คือพระเพื่อนกันหรือรุ่นพี่รุ่นน้องอ่า
ครับอืมนี่คนไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยนะ
เป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่าหลวงพ่อเดิมอ่ะจะเรียกพ่อผมว่าอ่าท่านพรหมน้องเราแต่หลวง
อ๋อ
อืม
พ่อผมก็เรียกว่าว่าหลวงพี่หรือเรียกว่าพระครูเดิมประมาณนี้ประมาณนี้
คนส่วนมากคิดว่าเป็นลูกศิษย์นะเออหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลวงพ่อเดิม
คนเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่นี่ไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ผมก็
เออ
แลกเปลี่ยนวิชา
ยังไม่รู้
อืมอืมอืม
กันไง ต่างคนต่างมีวิชาแลกเปลี่ยนกันประมาณนั้น
ใช่อันนี้ก็คือเพื่อนๆก็ได้เข้าใจชัดเจนนะฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
แต่ก็วันนี้ยังไงก็ต้อง <coughs> ขอขอบพระคุณพี่สุพจน์มากนะครับ
เดี๋ยว ตังเช็คยังครับ
นี่ไง
อ่าเรียบร้อย
ครบไหมครับครบไหมครับ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่นี่อยู่
อ่า ก็ยังไง
ปิดรายการ
วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับวันนี้ตัวผมเทพพี่สุพจน์พี่สุพจน์พี่สุพจน์ <laughs> แล้วก็อ่าว่าต่อท่านรัฐมนตรีการคลัง
ท่านรัฐมนตรีพลลังเทพ พลลัง
พลลังเทพ
ไปไม่เป็นเลย
แล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจาก
นะฮะ เข้ามาด้วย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 เข้ามาหน่อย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 
แล้วก็เดอะอูดอูซี่
มันก็พูด
<laughs> โอเคขอลาไปก่อนนะคร่ับ
นี คร
สวัสัดีครับ
บ
ไม่จูบกันเลยวะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่รอรอรอ
เฮ้ยใกล้ๆ
นี่นี่นี่คือจริงๆทำทะเลาะกันเดี๋ยวพอหมดดิเดี๋ยวนั่งไปเมาอยู่วัดบัวขวัญ
จูบปากกัน
<laughs>